พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบวัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด จังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจัดงานตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ที่พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมือง จนทำให้ฝรั่งเศสยินยอมทำสัญญาคืนเมืองตราดสู่สยาม เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สำหรับการจัดงานมีพิธีที่สำคัญคือพิธีทำบุญเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวตราด พิธีบำเพ็ญกุศลถวายเครื่องไทยธรรม พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า รูป พิธีบวงสรวงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า และการรำบวงสรวง พิธีเปิดงานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี พระบารมีปกฟ้าป้องแผ่นดิน โดยมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธี โอกาสเดียวกันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้จัดให้มีการแสดงแสงเสียง อากาศยานบนท้องฟ้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีตราดรำลึกพระบารมีปกฟ้าป้องแผ่นดิน ให้ผู้ร่วมงานได้รับชมอีกด้วย หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดตราดออกให้บริการประชาชนครั้งที่ สิบทับสองห้าหกสี่ ที่ศาลาการประเรียนวัดอ่าวช่อหมู่ที่สองตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดมีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาแพทย์แผนไทย การให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การให้บริการงานทันตกรรม การให้บริการตัดผม การรับบริจาคดวงตาอวัยวะ รวมทั้งการมอบชุดยาตำราหลวงให้กับประชาชนที่เข้ารับบริการ มูลนิธิกาญจนบารมีจัดโครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดตราด ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทศบาลตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด นางสิริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดประธานแม่บ้านมหาดไทยนำคณะลงพื้นที่หมู่ที่สี่หมู่ที่หกและหมู่ที่เจ็ดตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่เพื่อให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงจำนวนทั้งสิ้นสี่รายพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือ การมอบทุนการศึกษาและรถจักรยานรวมถึงเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้ให้กับประชาชนและนักเรียนในพื้นที่ตำบลเกาะช้างและตำบลเกาะช้างใต้จำนวนเจ็ดราย มอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้กับผู้ป่วยพาร์กินสันในจังหวัดตราดจำนวนสามรายที่โรงพยาบาลตราด มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือนายสะอื้นเจริญราบและภรรยาประชาชนหมู่ที่หกตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอัคคีภัย จังหวัดตราดเดินหน้ารณรงค์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้บริการประชาชนพร้อมกับการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่หมู่ที่หนึ่งตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโอกาสนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดได้มีการจัดหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวของประชาชนพร้อมทั้งให้บริการทำหมันสัตว์เลี้ยง ในขณะที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดจัดหน่วยให้ความรู้และรณรงค์ป้องกันปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า นายณัฐพงษ์ สุวรรณจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานคณะกรรมการกลั่นกรองการดำเนินการตามพระราชบัญญัติโรงแรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่ตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดเพื่อตรวจสอบกลั่นกรองพิจารณาใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมรวมทั้งสิ้นเจ็ดแห่งในพื้นที่ตำบลเกาะหมากก่อนที่จะเสนอความเห็นชอบต่อนายทะเบียนตามพระราชบัญญัติโรงแรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อไป นายกรรชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะโฆษกจังหวัดตราดเป็นประธานแถลงข่าวผลการดำเนินงานของจังหวัดตราดตามนโยบายของรัฐบาลครั้งที่หกทับสองห้าหกสี่ที่ศาลาทับทิมสยามศาลากลางจังหวัดตราด พลเรือตรีกิติคุณนาคสุขรองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพเรือพร้อมคณะเดินทางเยี่ยมกำลังพลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดสำนักรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆเพื่อนำไปพิจารณาช่วยเหลือและมอบแนวทางปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในระดับจังหวัดการประชาสัมพันธ์หน่วยงานให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางกอรมนจังหวัดตราดจัดโครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือการเสริมสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนประชาธิปไตยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้นำชุมชนจากอำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่และอำเภอแหลมงอบรวมจำนวน ห้าสิบหก คนเข้าร่วมโครงการที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดตราด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดค่ายศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดตราดรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ค่ายศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดตราดกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดที่หนึ่งตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อให้ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมฟื้นฟูร่างกายฝึกระเบียบวินัยการหยุดคิดเพื่อปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติการเพิ่มความสามารถของบุคคลการพัฒนาอาชีพและการเตรียมความพร้อมก่อนกลับเข้าสู่สังคม สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดมอบหมายเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้บริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนพันธุ์กระดุมให้กับเกษตรกรตำบลอ่าวใหญ่ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ห้าบ้านอ่าวขามตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดเพื่อป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาดตามมาตรฐานเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนของกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ